วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการฟาร์มเหรียญนะครับ ฟาร์มเหรียญยังไง ก่อนอื่นเลยนี่ครับผม สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ต้องมีก็คือ ปลดล็อก challenge นะครับผมให้เกินเจ็ด challenge ขึ้นไปนะ อ่า มันจะมันก็มี ตั๋วปลด คุกกี้ให้อยู่นะครับผม ก็ไปปลดมาตัวที่จำเป็นนี้ครับผม ก็คือตัวใหม่ๆนี่แหละ เพื่อที่ว่าเราจะไปได้เล่น จะได้ไปเล่นเนื้อเรื่องนะครับผม เนื้อเรื่อง อ่า ส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยเราก็วิ่งแค่ด่านนี้พอนะฮะ ด่านหนึ่งทับหนึ่งนะฮะ อืม เดี๋ยวผมไปเก็บของก่อน ไปเอาของมาก่อนแป๊บหนึ่ง อยู่ไหนวะ นี่ไง ไปเอาตั๋วมาก่อน สี่สิบใบ โอเค ด่านหนึ่งนะ ใช้เวลาวิ่งไม่นานครับ ตอนนี้เรามี เหรียญอยู่ ห้าจุดหก นะฮะ โอเค พร้อมแล้วเราไปวิ่งกันเลย เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีนะ โอเค ก็วิ่งแบบนี้เรื่อยๆนะฮะ คำเตือนนะฮะ สำหรับผู้เล่นใหม่เนาะ ไม่ควรที่จะไปวิ่งเนื้อเรื่องให้หมดนะ ถ้าวิ่งเนื้อเรื่องหมดอ่ะ มันจะวิ่งได้วันละไม่เกินห้ารอบนะ อ่า ตรงนี้เพราะมันจะจำกัดไง แต่ถ้าเราไม่วิ่ง อ่า เนื้อเรื่อง ให้หมดอ่ะ มันก็สามารถวิ่งได้เรื่อยๆฮะ จนกว่าตั๋วจะหมดนั่นเองนะครับผม หรือถ้าท่านไม่ไม่วิ่งเลยอ่ะ ก็จะสามารถ อ่า ฟาร์มได้วันละสิบรอบนะ อืม ก็ฟาร์มได้ทุกวันอ่ะ อืม ถ้ามีเวลานะ เนี่ย จบแล้ว เห็นไหม easy easy ง่ายๆเองครับผม ผมยังไม่กดรับรางวัลนะ ผมจะกดเล่นอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้แต้ม เราจะได้เหรียญทั้งหมดเท่าไหร่นะ